อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ Gift to Kids ก็จะพามารีวิวรถเหล็กกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นคิวของ Hot Wheels นะครับอ่าเป็นรุ่น Toyota จี อาร์ Supra นะครับ นี่เป็นคันสีเหลืองคันนี้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดู detail ที่แพ็คกันก่อนนะครับอ่าก็จะเป็นแพ็คสีฟ้าสไตล์ Hot Wheels เหมือนเดิมนะครับอ่ามีรูปรถ เจ้า Supra คันนี้นะครับ อ่านี่จะบอกว่าเป็นคอลเลกชันของ Hot Wheels Speed Graphic นะครับ อ่าเป็นคันที่ห้าจากสิบคันนะครับ นี่ ด้านหลัง ด้านหลังคันนี้ก็จะ มี detail ต่างๆเหมือนเดิมนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดู detail เจ้ารถด้านในกันเลยนะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ อ่านี่นะครับคันนี้ก็จะเป็นเจ้า จี อาร์ Supra คันนี้นะครับ อ่าภายนอกจะเป็นแบบว่า เป็นสีเหลืองทั้งคันมาเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดู detail ที่ด้านล่างกันก่อนนะครับ อ่าด้านล่างคันนี้ก็จะเป็น เป็นพลาสติกนะครับ เป็นแบบว่าสไตล์แบบว่าเรียบๆเลยไม่มี detail ของ ช่วงล่างของรถอะไรมาเลยนะครับ อ่าอันนี้ก็จะมีรายละเอียดก็จะมีโลโก้ของ Hot Wheels นะครับ อ่าข้างบนจะเขียนว่า Toyota จี อาร์ Supra นะครับ อ่าคันนี้จะเป็น Made in Malaysia ครับ แล้วก็จะมีบอกว่าเป็น สองพันยี่สิบ Mattel อ่าเป็นแบบว่าเรียบๆมานะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันนะครับ อ่าด้านหน้าก็จะมี โลโก้ของ Toyota นะครับ ที่ด้านหน้านะครับ แล้วก็จะมี มีไฟหน้าเป็นติดสติกเกอร์ decal มานะครับ อ่าเป็นแบบว่า เห็นรายละเอียด detail ของด้านในไฟนะครับ ตัวลิ้นล่างนี่จะเป็นพลาสติกชิ้นเดียวกับด้านล่างมานะครับ เป็นสีดำ ลิ้นล่างของกันชนนะครับ อ่า ที่ด้านข้างนะครับ ตรง ตรงประตูนะครับ ก็จะมี detail ของแบบว่า เป็นเหมือนแปะสติกเกอร์สปอนเซอร์ต่างๆนะครับ อ่า แล้วก็จะมีเส้นเลาะมานะครับ เส้นก็จะเป็นแบบว่าสีดำๆลุ้งๆ แล้วก็มีที่ปลายก็จะเป็นสีแบบว่า ฟ้าฟ้าสีฟ้ากับสีส้มนะครับ เป็นลายกราฟิก เส้นเรียบดูเรียบร้อยนะครับ อ่า มาดูที่ด้านท้ายนะครับ อ่า คันนี้ด้านท้ายจะเป็นแบบว่าเรียบๆเลยนะฮะ ไม่มี detail ไม่มี detail แต้มสีไฟท้าย หรือว่าโลโก้อะไรมาให้นะครับ เป็นแบบเรียบเรียบเรียบ อ่า แล้วก็ข้างล่างก็จะมี มีเห็นเป็นแบบ detail ของท่อ อ่า เป็นแบบว่าพลาสติก ชิ้น ชิ้นด้านล่างขึ้นมานะครับ อ่า แล้วก็จะมีสปอยเลอร์ อ่า มีสปอยเลอร์หลังสูงขึ้นมานะครับ อ่า คันนี้จะเป็นตัวที่เหมือนแบบว่าใส่ชุดแต่งรอบคันนะครับ เป็นแบบ wide body รอบคันเลย นี่จะมีแบบว่าซุ้มล้อ ยื่นออกมาด้วย นี่นะครับ อ่า แล้วก็คันนี้ก็จะเป็น กระจกใสรอบด้านนะครับ ก็จะมี เห็น detail ของ อ่า เห็น detail ของภายในนะครับ แต่ก็เห็นไม่มากนะครับ เพราะว่าด้วยความที่หลังคามันเตี้ยเป็นแบบ สไตล์แบบว่าสปอร์ตสปอร์ตก็เลยจะไม่ค่อยเห็น detail มาก แต่ก็ยังเห็นอยู่นะครับ ว่ามี มีเบาะ อ่า มี อันนี้เป็นพวงมาลัยซ้ายนะครับ อ่า แล้วก็ข้างหลังนี่จะเห็นเป็นแบบว่า ชุด roll bar ด้วยนะครับ อ่า มาดูที่ล้อกันนะครับ คันนี้จะเป็นแบบว่าเป็นทำเป็นล้อสีดำนะครับ เป็นล้อพลาสติก สีดำแม็กเป็นลายแบบว่าก้านถี่นะครับ คันนี้ให้ตัวไม่ได้นะครับ อ่า นี่นะครับ ให้ตัวไม่ได้ แต่ ลื่นไหลมากนะครับ คันนี้ อ่า ถ้าเพื่อนๆชอบ เจ้า จี อาร์ Supra คันนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ Facebook Fanpage Gift to Kids นะครับ หรือว่า ไอ จี Gift to Kids หรือถ้าเพื่อนๆมีคำถามอยากจะสอบถามเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์ไปสอบถามได้ที่ ไลน์ at gift to kids นะครับ อ่า ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปรีวิวแบบนี้ก็อย่าลืม กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ถ้าเกิดเรามีคลิปใหม่มารีวิว หรือว่ามีของเล่นอะไรใหม่ๆมารีวิว ก็จะได้ไม่พลาดกันนะครับ สำหรับวันนี้ Gift to Kids ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ